เมื่อวานนะครับช่วงประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับทางสน.ทองหล่อได้รับแจ้งนะครับจากเพื่อน นะครับผู้เสียชีวิตนะครับ2รายที่มาที่โรงพักบอกว่าไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้ตั้งแต่วันที่ 24 ตอนเย็นนะครับซึ่งได้มาแจ้งความและก็ไปยังที่พักที่คอนโดแห่งหนึ่งที่ซอยสุขุมวิท 39 นะครับ ซึ่งปรากฏว่าได้ขอความร่วมมือจากฝ่ายนิติบุคคลขึ้นไปตรวจสอบนะครับที่ห้องดังกล่าวที่ชั้น 22 นะครับก็ปรากฏว่า ห้องนะครับยังเปิดแอร์อยู่ประตูไม่ได้ล็อก เมื่อเข้าไปภายในห้องนะครับก็ไปเจอนะครับผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในห้องน้ำลักษณะที่ถูกคลุมผ้าสีฟ้าและก็สีขาวนะครับพบรองกองเลือดนะครับในห้องน้ำจึงได้แจ้งทั้งกองพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชนะครับมาทำการชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวน ซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางพยานยืนยันว่าเป็นเพื่อนจริงๆนะครับก็ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะครับและจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับจากกล้องวงจรปิดก็พบนะครับขออนุญาตนำเรียนเรื่องไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับว่านับตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับเราพบว่านะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเกิดวันที่ 23 มีนาคม ก็ไปงานเลี้ยงวันเกิด พร้อมกับนะครับก็คือแฟนของผู้เสียชีวิตนะครับกลับมาที่โดยออกไปตอนช่วง 18.43 นะครับกลับมาตอนเวลา 21.17 ของวันที่ 23 โดยทางแฟนนะครับผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ได้มาส่งถึงห้องพักแล้วก็ตัวแฟนก็ได้เดินออกไปนะครับก็คงไปเที่ยวต่อนะครับเสร็จแล้วกลับมากลางคืนวันที่ 24 ช่วง 00.12 นะครับแล้วก็อยู่ที่ห้องพักยาวนะครับจนกระทั่งต่อมานะครับ ในช่วงวันที่ 24 นี่นะครับ 10:29 นะครับได้มีโทรศัพท์ของทางฝั่งผู้เสียชีวิตโทรไปหาคุณแม่นะครับแต่คุณแม่ไม่ได้รับสายคุณแม่โทรกลับมาตอน 10:35 มายังเบอร์มือถือของผู้เสียชีวิตก็ไม่มีคนรับเช่นกัน ซึ่งห้วงเวลานั้นนะครับตัวแฟนเนี่ยก็ยังอยู่ที่ห้อง แต่พอเวลาตอนประมาณ 12.17 นะครับก็พบเห็นแฟนลงมาจาก ห้องพักนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปอีกตอน 12.21 นะครับลงมาประมาณ4นาทีนะครับแล้วก็ถัดมาอีกนะครับช่วงเวลา 16.46 นะครับก็ลงมาอีกนะครับพร้อมกับถือถุงกระดาษขึ้นมานะครับแล้วก็กลับขึ้นไปที่ห้องอีกนะครับ ต่อมานะครับในห่วงแต่ยืนยันว่าตั้งแต่ 12.17 จนถึง 17.43 ที่ทางฝ่ายผู้ชายเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เราไม่พบเห็นตัว น้องผู้หญิงนะครับเลยนะครับ ปรากฏว่าถัดมาวันที่ 25 มีนาคมนะครับช่วงเวลา 0.03.33 นะครับผู้ต้องหาเนี่ยกลับเข้ามาที่ห้องนะครับแล้วก็ตอน 10:30 น.ก็เห็นผู้ต้องหานะครับลงมาถือกระเป๋าใบเล็กนะครับเสร็จแล้วนะครับขึ้นไปพร้อมถือถุงอาหาร2ถุงในช่วงเวลา 14.31 นะครับ 14.33 ลงมาตัวเปล่าแล้วกลับขึ้นไป 14.45 นะครับถัดมาครับ 15.16 ผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องหาครับตัวผู้ชายคนดังกล่าวก็ขนของออกแล้วก็ใส่หมวก ลงมาจากลิฟต์คนเดียว นะครับ เราพบเห็นว่าในช่วง 15.19 นะครับจากกล้องวงจรปิดเราเห็นผู้ชาย ที่เราพูดถึงอยู่นะครับ ไปขึ้นรถเบนซ์สีดำ นะครับนี่คือ 15.19 ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องตั้งแต่วันที่ 23 นับตั้งแต่เวลา 21.17 ที่ทั้งคู่นะครับมาที่ห้องพักแล้วตัวผู้ชายกลับออกไปคนเดียวผู้หญิงอยู่ที่ห้องพักนะครับจนกระทั่ง 24 เนี่ย มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาที่แม่แล้วก็แม่โทรกลับไม่มีใครรับสายจนถึง 25 บ่าย 3:19 เราไม่พบน้องผู้หญิงเดินออกจากห้องเลย และเราก็ไม่พบมีผู้หนึ่งผู้ใด นะครับตั้งแต่ 23 ถึง 25 เข้าไปที่ห้องดังกล่าวนอกจากชายซึ่งเป็นแฟนคนนี้คนเดียวที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนะครับอยู่ระหว่างการรอผลจากนิติเวช ถึงสาเหตุการตายของการเสียชีวิตในครั้งนี้ของน้องผู้หญิงนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับซึ่งในส่วนนี้พนักงานสอบสวนได้รับทำสำนวนชันสูตรไว้ในเบื้องต้นก่อน ส่วนตัวผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องในเคสนี้ก็คือตัวชายดังกล่าวนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เขานะครับได้ว่าจ้างรถขนส่งสาธารณะรถเบนซ์คันนี้ออกมาจากที่โรงแรมนะครับปรากฏว่าเขาให้ไปส่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 41 หลังจากนั้นนะครับเขาก็จ้างต่อด้วยเงินสดให้ไปส่งนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนเพชรบุรีนะครับเสร็จแล้วก็มีพบเห็นจากคำให้การของพยานคนขับรถคันดังกล่าวบอกว่ามีเห็นชายอีก2คนซึ่งทางฝ่ายแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปพบแล้วก็พากันขึ้นรถ นะครับกระบะอีซูซุคันนี้ ออกจากเส้นถนนเพชรบุรีนะครับ ซึ่งขออนุญาตนำเรียนว่าในเบื้องต้นนี้เราต้องการติดตามตัวชายผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตมาทำการสอบสวนปากคำนะครับได้มอบหมายให้ทางกองบังคับการสืบสวนนะครับทำการติดตามตัวนะครับรวมถึงนะครับติดตามเจ้าของรถนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นรถที่ให้เช่านะครับว่า ตอนนี้ไปส่ง ตัวชายต้องสงสัยพร้อมกับพวกอีก2คนที่ใด ซึ่งในเส้นทางณตอนนี้ก็นำเรียนว่าขึ้นทางภาคเหนือนะครับสู่เข้าแม่สายจังหวัดเชียงราย นะครับซึ่งในรายละเอียดในส่วนนี้ได้มอบให้ทางผู้การ สืบสวนนครบาลเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในเรื่องความคืบหน้าขออนุญาตนำเรียน
หรือท่านรองผู้การครับท่านสื่อมวลชนครับสำหรับเรื่องการติดตามต้องสงสัย ในเคสนี้นะครับ คือจากที่ดูตั้งแต่วันที่23เนี่ยจนกระทั่งถึงเมื่อวานเนี่ยที่พบศพเนี่ย ลักษณะลิฟต์เนี่ย เป็นลิฟต์ส่วนตัว ครับกดชั้นหนึ่งปึ้งเข้าห้องเลยคนอื่นไม่สามารถใช้ได้ มีเขาคนเดียวนะครับดังนั้นเขาต้องสงสัยที่สุด ลักษณะการหนีเมื่อวานนี้ ใช้คำว่าหนีก็ได้นะครับ กระเป๋าพลุงพลังนะครับออกไปเป็นกระเป๋าเดินทาง ก็ จ้างโบ๊ทที่มันเบนซ์นะครับ แล้วก็ <coughs> มีคนมารับอีกทอดหนึ่ง เส้นทางก็ขึ้นเหนือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่เห็นตัวชายคนนี้นะครับก็จอดที่ไหนบ้าง แต่ชุดหนึ่ง <coughs> ของสืบนครบาลสืบ5ขึ้นไปเหนือแล้วอยู่ที่เชียงรายเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นทางธรรมชาติ นะครับ30 กิโลเมตร ท่าขี้เหล็กนะครับทำได้หมดนะครับเส้นทางปกติไม่มีการผ่านด่าน นะครับในช่องทางปกติ แต่ ก็จะต้องดูให้ได้ว่า ขึ้นเหนือไปแล้วหรือไม่ ในชั้นนี้เนี่ยยังไม่ลองมาจับใครเพราะว่า ยังไม่รู้สาเหตุการตายว่าตายเพราะอะไรนะครับแต่ดูจากลักษณะของหีบห่อศพ ก็ดีดูลักษณะการขึ้นลงของลิฟต์ก็ดีนะครับ น่าสงสัยที่สุดนะครับ สืบต่อไปนะครับส่วนเรื่องการตามเนี่ย ก็ยังดำเนินการต่อครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมในส่วนของความเกี่ยวข้องของผู้เสียชีวิตกับผู้ต้องสงสัยนะครับ น้องผู้หญิงผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อ3 ปีที่แล้วก็ได้รู้จักกันกับทางแฟนนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาที่เมืองไทยนะครับก็มาพักที่คอนโดดังกล่าวเนี่ยประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งประวัติการเดินทางเข้าออกของชายชาวสิงคโปร์นะครับเข้าเมืองไทยทั้งหมด31 ครั้งนะครับซึ่งในแต่ละครั้งเข้ามาพักในเมืองไทยประมาณ 10-15 วันนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ปี 62 มาอยู่เมืองไทยมาประมาณ6 ปีแล้วนะครับ ซึ่งในรายละเอียดของตัวล่าสุดที่เข้ามาคือ 28 เมษายนปี 67 นะครับ วีซ่านี่หมดอายุตั้งแต่ 27 พฤษภาคมปี 67 นี่เขาอยู่ overstay แล้ว นะครับ ซึ่งได้ประสานทางตม.นะครับทางจังหวัดเชียงรายทางฝ่ายสืบสวนทางแม่สายนะครับรวมทั้งนะครับผมขอแจ้งเตือนเลยนะครับว่า ในส่วนของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่ให้การช่วยเหลือผู้กระทำความผิดนี่นะครับ มีความผิดอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชายใดนะครับที่อยู่นะครับที่เราสืบทราบมาว่าอาจจะมีการให้การช่วยเหลือนำพานะครับชายคนดังกล่าวนี้ออกเส้นทางนะครับทางธรรมชาตินะครับเพราะในระบบของตม.ณตอนนี้นะด่านทั่วประเทศนะครับได้ขึ้นวอชลิสต์ไว้แล้วยังไม่พบมีการเดินทางออกนอกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในชุดของฝ่ายสืบสวนติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเป็นการก่อเหตุในที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ผู้ต้องสงสัยได้ก่อเหตุ ทำร้ายหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นในห้องพักดังกล่าวนั้นนะครับและมีผู้เสียชีวิตก็มีความผิดนะครับเป็นเรื่องของส่วนตัวระหว่างบุคคลซึ่งจากการที่ สืบสวนย้อนกลับไปนะครับก็พบว่ามีเหตุระหองระแหงแบบนี้นะครับเรื่องการหึงหวงกันเนี่ย มานานแล้วนะครับซึ่งทางเพื่อนก็บอกว่ามีการแจ้งความไว้ที่สน.แห่งหนึ่งนะครับกำลังตรวจสอบอยู่เรื่องข้อมูลดังกล่าวในการแจ้งความเรื่องการทำร้ายร่างกายนะครับระหว่างทางผู้ชายนะครับทำร้ายผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตนำเรียนว่าผมยืนยันว่าเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบเรื่องการท่องเที่ยวนะครับผมยืนยันว่าเมืองไทยเรายังปลอดภัยนะครับแต่ความคิดความอ่านในการกระทำเกิดเหตุเกิดขึ้นในเรื่องของความผิดส่วนตัวเนี่ยเราก็ดำเนินการทำการจับกุมตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผู้หนึ่งผู้ใดที่ให้การช่วยเหลือนะครับสนับสนุนในสิ่งถึงใดสำหรับผู้ก่อเหตุนะครับย่อมมีความผิดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในส่วนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวอย่างใกล้ชิดรวมถึงรถที่ให้เช่าอยู่นะครับซึ่งตอนนี้สืบทราบมาว่ากำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับอยู่ระหว่างการประสานงานติดต่ออยู่นะครับขออนุญาตรายงานความคืบหน้าเบื้องต้นนะครับ
สำหรับกองเลือดนะท่านรองที่ท่านรองบอกว่ากองเลือดจำนวนมากอ่ะ เบื้องต้นในบาดแผลมันเกิดจากบริเวณไหนที่มีเลือดเยอะ
ในเบื้องต้นถามพนักงานสอบสวนแล้วก็มีแค่เฉพาะริมฝีปากนะครับก็ที่แขนนะครับแต่เนี่ยเลือดเนี่ยอาจจะสภาพศพซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่วันที่23นะครับ เรามาเจอคือ26และประมาณ3วันซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการชันสูตรพลิกศพอยู่ที่โรงพยาบาล
ปากเนี่ยเป็นของมีคมหรือว่าเป็น
มีแผลอยู่หน่อยหนึ่งครับ
แผลลักษณะ โดนของมีคมหรือว่าโดนต่อยโดนทำร้าย
ยังตอบไม่ได้ครับรอผลชันสูตรให้ชัดเจนก่อนครับ
แต่เลือดมันออกมันสมดุลกับบาดแผลไหม
ครับ คือเห็นเฉพาะเราเห็นเฉพาะสภาพภายนอกณตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้รอผลพิสูจน์ที่เขาผ่าศพให้เรียบร้อยก่อนจะตอบได้ว่ามันเกิดจากส่วนหนึ่งส่วนใดที่เราอาจจะไม่เห็นบาดแผลภายนอกก็ได้นะครับอาจจะมีแผลอยู่ด้านในที่มีผมมีอะไรเพราะว่าเกิดจากบริเวณศีรษะซะส่วนใหญ่
เลือดที่ออกมา บาดแผลที่ว่าเนี่ยมันทำให้ถึงแก่ สียชีวิตไหมที่เห็น
ขอยืนยันเรื่องรายละเอียดของนิติเวชนิดนึงครับเพราะว่านี่รอผลอยู่เหมือนกันนะครับว่าอยากรู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรนะครับขอชันสูตรบาดแผลให้เรียบร้อยก่อน
แต่ที่เห็นนี่ก็คือลักษณะคนปากแตกกับ
แค่นิดหน่อยแค่นั้นเอง
แล้วที่แขนเป็นรอยอะไร
ที่ขอรอยพนักงานสวนที่เห็นก็คือ รอยช้ำ
รอยช้ำ แต่เลือดออกปากเห็นไหมเลือดมีแห้งติดปากมีไหม
ยังไม่มี
มีเลือดมีแค่รอยแตก
มีรอยแตกนิดเดียว
แต่เลือดออกจากส่วนไหนของร่างกายยังไม่รู้
เลือดที่หมอบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องศพ
คือศพมันเน่าอะครับ3 วันแล้วครับ ก็มีทั้งน้ำเหลืองอะไรออกอยู่เพราะฉะนั้นขอให้ทางนิติเวชนะครับออกรายงานผลมัน นะครับตอนนี้เร่งนะครับทางพนักงานสวนได้ประสานงานกับทางนิติเวชอยู่นะครับ
และไอ้ส่วนโทรศัพท์ใครเป็นคนโทรที่ว่าโทรไปหามารดาของ
นี่คือจุดที่เราตั้งข้อสงสัยนะครับว่าช่วงเวลาที่โทรหาบารดาวันที่24นะครับ ว่าใครคือผู้โทรเพราะคุณแม่เขาไม่ได้รับสายเสร็จแล้วพอคุณแม่โทรกลับไปก็ไม่มีคนรับสายเช่นกัน นะครับ
ช่วงนั้น คือยังอยู่ในห้องสองคน
ใช่ครับ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดขึ้นไปที่ห้องเลยณตอนนั้นผู้ชายก็ยังอยู่ในห้องด้วยผู้หญิงก็ยังอยู่ในห้อง ครับ
แต่ตั้งแต่นั้นมาก็คือผู้หญิงไม่ได้ออกมาเลยมีผู้ชายออกมาคนเดียว
ใช่ครับ
แต่การซื้อกับข้าวไปสองถุงไปให้ใครก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ครับแต่ว่าไม่มีใครอื่นที่ถือขึ้นไปเนี่ยก็คือเขาถือขึ้นเองอาจจะทานอาหาร2ถุงเนี่ยอาจจะเป็นอาหารหรือกับข้าวนะครับ อาจจะเป็น2อย่างก็ได้ แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยครับเราไม่เห็นตั้งแต่วันที่23ตั้งแต่เข้าห้องไปตั้งแต่ 21.17 แล้วนะครับจนถึงวันที่25ที่ผู้ชายคนนี้ออกจากห้องไปนะครับก็ขอยืนยันมาดูกล้องวงจรปิดละเอียดแล้วนะครับ
แล้วทรัพย์สินที่คนร้ายเอาไป
ก็รอพิสูจน์นิดหนึ่งนะครับว่าพอดีได้ยินจากเพื่อนมาว่ามีสิ่งของนะครับแล้วก็กระเป๋าหายไปก็รอทางญาตินะครับได้สำรวจให้เรียบร้อยก่อนว่าทรัพย์สินอะไรหายไปบ้างนะครับ
คนเช่าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเช่าคอนโดเนี่ยท่าน
เป็นผู้หญิงก็ประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานี่เองเพิ่งมาเช่า
เดือนละกี่บาทท่าน
170,000 บาท 170,000 บาท
แล้วในส่วนของการที่ตัวผู้ต้องสงสัยไม่มี มีพาสปอร์ตขาดอายุเนี่ย การเดินทางเนี่ยมันก็ต้องมุ่งอย่างเดียวคือช่องทางธรรมชาติตรงนี้เราได้มีการประสานตม.หรือว่าฝ่ายความมั่นคงไหม
ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมีการประสานงานโดยทางท่านผู้การสืบนครบาลเนี่ยประสานทั้งตม.ทั้งทางทหารทางไหนชายแดนประสานตำรวจของฝั่งแม่สายนะครับแล้วก็ทางท่าขี้เหล็กเพื่อประสานงานมอบตำหนิรูปพรรณของชายดังกล่าวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างประสานงานอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ